นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะปุพพะคันโทปฏิวาตเมติ นะจันทนังตะคะระมัลลิกาวา สะตัญจะคันโทปฏิวาตเมติ สัพพาทิสาสัพปุริโสปวายะ ติ ขอความนอบน้อมจงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็น บรมครูของเหล่าเทวดาและ มนุษย์ทั้งหลาย ก็ขออนุญาตพระมหาเถระ ผู้มีอายุการพรรษา ก็เจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้ ใฝ่บุญใฝ่กุศลทุกคนทุกท่านนะโยมก็ เมื่อลงก็ตั้งจิตตั้งใจทำความเคารพ นบน้อมในพระสัทธรรมคำสอนของ พระพุทธเจ้านะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ เราท่านทั้งหลาย ได้ มาร่วมบุญร่วมกุศล เนื่องในงานสอบมุขปาฐะ ภิกขุปาติโมกข์ภิกขุณีปาติโมกข์นะซึ่งงานก็จะเริ่มขึ้น ในวันพรุ่งนี้นะช่วงนี้ก็เป็น เวลาในการจัดเตรียมความพร้อม เพื่อต้อนรับนะคณะภิกษุ สามเณรแล้วก็อุบาสกอุบาสิกาที่จะ มา ร่วมบุญร่วมกุศลณสถานที่แห่งนี้ ปีนี้เป็นปีที่2โยมนะ เกี่ยวเรื่องของงานจัดสอบนะการทรงจำ ภิกขุปาติโมกข์แล้วก็ภิกขุณี ปาติโมกข์นะพระภิกษุที่ ได้ส่งรายชื่อเข้าสอบ ก็มีจำนวน100 กว่ารูปท่านเพราะว่ามีอุบาสก แล้วก็สามเณรด้วย แต่ก็ไม่แน่ใจว่า มีอุบาสิกาหรือไม่ ปีที่แล้วก็มีอุบาสิกา ได้ส่งสอบนะภิกขุณี ปาติโมกข์ เราทั้งหลายก็ได้มีโอกาสมา ร่วมกุศลแล้วก็ปีนี้ ก็มีความพิเศษแตกต่างไปจากปีที่แล้วก็จะมีการ บรรยายธรรมด้วย ห้องอุบาสกแล้วก็อุบาสิกา โยมก็ชักชวนกันมา ร่วมฟังธรรมแล้วก็ถามตอบปัญหา ธรรมะแล้วก็วินัยเพราะว่ามีครูบาอาจารย์ที่มีความรู้มีความสามารถ มาร่วมงานนี้ก็หลายท่านด้วยกัน ส่วนที่เดินทางมาถึงแล้วก็มีส่วนที่จะตามมาอีก ในวันที่6ที่7ก็มี ในวันนี้ก็จะนำพระสูตร ที่ปรากฏอยู่ในอังคุตตรนิกายติกานิบาต มาแสดงให้กับเราท่านทั้งหลายได้ฟัง พระสูตรนี้ว่าด้วย กลิ่นหอมโยม ชื่อว่า คันธสูตร มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยท่านพระอานนท์ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ถึงที่ประทับ แล้วก็ทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญคันธชาติสามนี้ กลิ่น ไปได้ แต่ตามลมหาทวนลมได้ไหม คันธะก็แปลว่ากลิ่นชาติ ก็หมายถึงสิ่งที่มันสามารถที่จะส่ง กลิ่นไปได้ ในวัตถุที่สามารถส่งกลิ่นไปได้เนี่ย ถ้าเป็นในส่วนของ สิ่งที่มันมีอยู่ตามธรรมชาติ นะมันจะมีกลิ่นที่เกิดจากอะไรบ้าง ญาติโยม กลิ่นเนี่ยมันจะเกิดจากอะไรบ้าง คันธชาติสามคืออะไรบ้างคือมูลคันธะ หมายถึงกลิ่นที่เกิดจากราก มีอะไรบ้างที่มีกลิ่นที่เกิดจากราก นะโยมนึกได้ไหม กลิ่นที่เกิดจากรากรากที่เป็นรากไม้หอมอ่ะ เป็นข่าตะไคร้นี่หอมไหมเนี่ย มันก็หอมแบบข่าตะไคร้นะ แต่ว่ากลิ่นที่มันเป็นของหอมที่ชาวโลกเขา ต้องการเอาไปทำน้ำหอม เอาไปทำน้ำอบ มันก็ มีหลายอย่างนะ อันนี้คือมูลคันธะ สาระคันธะ กลิ่นที่เกิดจากแก่น พวกกฤษณาโยมที่เป็นไม้หอมนะเป็นไม้ที่มีกลิ่น ที่เกิดจากแก่น บุพคันธะ กลิ่นที่เกิดจากดอก ถ้าพูดถึงดอก ในบรรดาดอกไม้ที่หอมทั้งหมดท่านยกให้ดอกมะลิ ดอกมะลิเป็นดอกไม้ที่มีความหอมทั้งหมดนะ เพราะว่าพวกจำปีจำปาเนี่ยก็หอมนะ แล้วก็สายหยุด แต่ว่าสายหยุดเนี่ยจะหอมในช่วงเช้า พอสายก็หมดกลิ่น ไม่สามารถจะส่งกลิ่นได้ อันนี้ก็เป็นนิยาม นิยามของพืชเขาเรียกว่าข้อกำหนดของเขานะ ถ้าไปคิด เกี่ยวกับเรื่องข้อกำหนดเนี่ยก็จะถึงความเป็นบ้านิยามหมายถึงว่าปกติ ธรรมดาของพืชนั้นๆดอกทานตะวันหันหน้าไปทางทิศตะวันออกอย่างนี้ เป็นปกติของเขา สายหยุด เช้าหอม ตกสายก็หมดกลิ่น อันนี้ก็เป็นปกติเถาวัลย์ เวลาพันต้นไม้จะพันไปด้านขวา โดยธรรมชาติของเขา นะ อันนี้เรียกว่า นิยามหรือว่าข้อกำหนดของพืช แล้วมันมีนิยามอย่างหนึ่งก็เรียกว่าจิตตนิยาม อันนี้เป็นข้อกำหนดของจิต อย่างเช่นจิตที่ทำหน้าที่เห็น ก็เป็นจักขุวิญญาณจิตที่ทำหน้าที่รู้กลิ่นก็เป็น ฆานวิญญาณอย่างนี้พูดถึงจิต ความเป็นไปของเขาลำดับในการเกิดขึ้นของเขา ไม่มีใครไป สรรสร้างเขา ปั้นแต่งให้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เป็นข้อกำหนด เป็นปกติเป็นธรรมดาเหมือนกับพีชนิยามนั่นแหละโยม ไม่มีใครบันดาลให้ดอกทานตะวันหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะ หาผู้บันดาลไม่เจอหรอก ไม่มีธรรมชาติแล้วก็กรรมนิยามอีกอันนี้เป็นข้อกำหนดของกรรม นะที่จะให้ผลของเขา นะ ตัวดอกไม้นี่ก็เหมือนกัน นะที่พูดถึงดอกไม้บางชนิดมันจะมีกลิ่นในช่วงเช้าสายก็หยุดอันนี้ถ้ามองถึง ความเป็นปกติก็คือมองความเป็นนิยามของเขา อันนี้เป็นการสรุป โดย ประมวลมาทั้งหมดในบรรดา สิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติแล้วมันเกิดกลิ่นมีกลิ่นที่เกิดจากรากกลิ่นที่เกิดจากแก่น แล้วก็กลิ่นที่เกิดจาก ดอก อันนี้เป็นคำถามของพระอานนท์ แต่ก่อนที่ท่านจะถามเนี่ย หลังจากที่ท่านได้ทำกิจในช่วงเช้าปกติของพระช่วงเช้าทำอะไร บิณฑบาต อันนี้เป็นกิจประจำแม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ บิณฑบาตโยม ไม่ได้รอโยมอุปถากนะทั้งๆที่พระองค์เนี่ยมีอุปถากในระดับพระราชานะ แต่ก็ไม่ได้นั่งคอยอุปถาก เพราะว่าท่านคิดว่าเป็นกิจหน้าที่ที่ต้องไป โปรดสัตว์ คำว่าโปรดสัตว์ในที่นี้ก็หมายถึงว่าให้สัตว์ได้ฝังอริยทรัพย์ให้กับ ตนเองโยมเพราะว่าทรัพย์ภายนอกทั้งหมดทั้งสิ้นที่มีมาเนี่ยถ้าหากว่า ไม่มีการแปรสภาพให้ถึงความเป็นกุศลเนี่ย มันก็จะตกอยู่บนโลกใบนี้แหละ เพราะก่อนที่เราจะมาเกิด มันก็อยู่บนโลกใบนี้อยู่แล้ว เราก็มาใช้สอย ตามกำลังของบุญหรือว่าตามกำลังของบาปถ้าเป็นคนที่มีบุญเยอะ ก็ได้ใช้สอยสิ่งที่ดีๆที่เป็นอิทธารมณ์ถ้าคนมีบาปเยอะ ก็ได้ใช้สอยสิ่งที่เป็นอนิถารมณ์สิ่งที่ ไม่ดี นะที่ใช้สอยกันอยู่นี่นะ มาใช้สอยเขาชั่วครั้งชั่วคราวสุดท้ายก็ต้อง ทิ้งไว้ บนโลกใบนี้แหละถึงแม้ไม่อยากทิ้งมันก็ต้องทิ้งไม่มีใครอยากทิ้งหรอกโยมอยากทิ้งกันไหมล่ะ ไม่อยากใช่ไหม แต่มันไม่สามารถจะฝืนกฎ ธรรมชาติหรือว่ากฎธรรมดากฎของสัจธรรมได้ มันเป็นกฎของสัจธรรมนะมันฝืนไม่ได้แม้แต่พระพุทธเจ้า ก็ยังฝืนไม่ได้ แต่ป่วยกล่าวไปยายถึง ปุถุชนคนมีกิเลส นะ มันฝืนไม่ได้ งั้นเวลาที่พระองค์เองไป โปรดสัตว์เนี่ย ก็คือให้เขาเหล่านั้นได้ฝัง ทรัพย์ที่จะสามารถติดตามตนไปได้เพราะทรัพย์สมบัติอะไรก็ตามที่เรา ได้ถวายกับบุคคลผู้มีศีลเนี่ย โดยอาศัยปฏิคาหกผู้รับปัจจัยไตรธรรมแล้วก็เจตนาของบุคคลผู้ให้ กุศลก็จะเกิดขึ้นใน ใจของบุคคลนั้นแม้กุศลนั้นจะดับไปหมดไปเหมือนกับธรรมะอื่นๆนะ แต่การหมดไปของกุศลก็ไม่ได้หมดไปโดยเปล่าประโยชน์ ก็ยังสามารถที่จะทำ วิบากผล ให้เกิดขึ้นต่อไปในอนาคตรวมถึงการสร้างโครงสร้างของรูปนี้ด้วย ที่ท่านเรียกว่ากรรมมชรูปนะที่เราได้มาหน้าตาไม่เหมือนกันรูปร่างผิวพรรณไม่เหมือนกัน รวมถึงสติปัญญาไม่เหมือนกันเนี่ยล้วนแต่มีกรรมนั่นแหละเป็นตัว ขับเคลื่อนในเบื้องหลังแต่ว่าเนื่องจากว่าปัญญาของเราท่านทั้งหลายนี่มันมีขีดจำกัด มันก็เลยไม่สามารถที่จะรู้แจ้งแทงตลอดกฎธรรมชาติอันนี้ได้ แต่พระพุทธเจ้ารู้แจ้งแทงตลอดได้เพราะปัญญาของพระองค์เนี่ยไม่มีขีดจำกัดโดยอาศัยบารมีที่บำเพ็ญมา ยาวนานมันก็เลยแตกต่างกัน เราไม่ต้องไปเปรียบเทียบว่าเอ๊ะทำไมพระพุทธเจ้าอัศจรรย์คนทุกวันนี้ก็เหมือนกันนะโยมโยมเปรียบเทียบก็ได้บางคนทำไมเรียนรู้อะไรได้รวดเร็วเหลือเกิน บางคนเนี่ยแม้แต่กอไก่ขอไข่ก็อ่านไม่ออก ปัญญาอ่อนใช่ไหม ก็ระดับปัญญาก็ยังเห็นกันอยู่ว่ามันมีความแตกต่างกันนะ มันมีอยู่คนประเภทนี้เราก็ยังเห็นกันอยู่แต่ถ้าเราไปเทียบกับพระพุทธเจ้ามันก็คนละเรื่องกันแหละ ขนาดพระสารีบุตรเองมีปัญญาที่เลิศสามารถที่จะนับ เมล็ดฝนได้ ถ้าหากว่าล่วงล้ำก้ำเกินไปในพุทธวิสัยซะแล้วก็เหมือนกับเข้าไปสู่ในที่มืด นะสำนวนบอกว่ามืดตึ๊บนะคือมันสุดวิสัยสุดกำลังปัญญาของท่านแล้ว นะ นี่เป็นอย่างนี้ งั้นพระองค์ก็มีจิตอนุเคราะห์เป็นเรื่องปกติ หลังจากกับบิณฑบาตท่านก็ฉันแล้วก็ฉันในบาตรด้วยนะโยมนะ พิจารณาใส่บาตรนี่แหละ รู้ได้ไงว่าพิจารณาใส่บาตรเพราะว่าเวลาที่พระองค์ฉันเสร็จท่านจะบอกว่า ชักพระหัตถ์ออกจากบาตร แล้วก็บางทีก็ห้ามพัด ใช่ไหมก็ฉันในบาตรปกติ พระอานนท์ก็อุปถาก ในการที่จะนำบาตรไปล้าง แล้วท่านก็ทำภัตกิจ ทำข้อวัดกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ไปพักกลางวัน ก็เลยไปคิดปัญหาธรรมะ อาศัยธรรมชาตินี่แหละไปคิดถึงเรื่องกลิ่นนี่แหละ เรื่องกลิ่นก็เกิดความสงสัยเอ๊ะมันมีหรือไม่เนาะกลิ่นเนี่ย เพราะโดยปกติกลิ่นมันจะเป็นไป ตามลม ไม่มีกลิ่น ที่ไหนเป็นไปทวนลมอยู่ถ้าเราไปยืนเหนือลมแค่คืบหนึ่งศอกหนึ่งเนี่ยก็กลิ่นนี้ก็ไม่สามารถที่จะ กระทบจมูกเราได้ ใช่ไหม เพราะว่ากลิ่นนี่มันมีลมเป็นปัจจัยนะ มีลมเป็นปัจจัย มันจะมีเหตุปัจจัยของการได้กลิ่นมี4อย่างก็คือมีฆานประสาทดีแล้วก็ มีกลิ่น มีลม แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมีมนสิการมนสิการเนี่ยเป็นจิตประเภทหนึ่งที่เกิดก่อน ฆานวิญญาณ องค์ประกอบ4เมื่อมีองค์ประกอบ4อย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยการได้กลิ่น ก็มี คือพูดถึงเหตุปัจจัยทั้งหมดเลยโยม นะความเป็นเหตุเป็นปัจจัยของเขาอันนี้แหละที่บอกว่ามันเป็นอนัตตาคืออย่างนี้แหละ เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยไม่ได้เป็นไปในอำนาจของใครคือธรรมะก็เป็นของเขาอย่างนี้เอง เราไม่สามารถที่จะไปบังคับกฎตั้งกฎเกณฑ์อะไรกับเขาได้หรอกไม่มีใครตั้งกฎเกณฑ์เขาได้เลย เขาเป็นของเขาอย่างนี้ถ้าเหตุปัจจัยพร้อมก็ รู้ขึ้นมา ท่านก็ไปคิด เมื่อท่านคิดท่านก็ เข้าไปถามพระพุทธเจ้าเนื่องจากว่าก่อนที่ท่านจะอุปถากพระพุทธเจ้าท่านจะขอพร8ประการ หนึ่งในนั้นก็คือว่าเมื่อความสงสัยใดก็ตามเกิดขึ้นกับข้าพระองค์ข้าพระองค์สามารถที่จะเข้าไปทูลถามปัญหาได้ทั้งหมด นี่เป็นข้อหนึ่งนะ ที่ท่านพระอานนท์ได้ ขอไว้พระพุทธเจ้าก็ทรง ประทานพรทั้ง8ข้อ ท่านก็สามารถที่จะเข้าไปทูลถามได้นะก็เลยตั้งปัญหา ขึ้นมา ถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เกี่ยวกับเรื่องของคันธชาติ มีกี่อย่างเมื่อกี้เนี่ยมีมูลคันธะ กลิ่นที่เกิดจากรากสาระคันธะกลิ่นที่เกิดจากแก่น ปุพพคันธะกลิ่นที่เกิดจากดอก พระพุทธเจ้าค่ะคันธชาติ3ซึ่ง เป็นคันธชาติที่ส่งกลิ่น ไปได้ตามลม หาทวนลมได้ไหม แล้วกลิ่นอะไรที่สามารถเป็นไป ทวนลมได้ ถามสองประเด็นนะ รู้ ว่า สิ่งที่มันมีกลิ่นไป ตามลมได้มันมีอยู่3อย่างแต่ว่ากลิ่นที่ทวนลมมันมีได้ไหม ท่านคงจะคิดแล้วก็ จนปัญญาโยม พระพุทธเจ้าตรัสว่ามีอานนท์อ้าวตรัสว่ามีนะแต่ว่ากลิ่นที่พระพุทธเจ้าหมายถึงเนี่ย ไม่ได้เป็นกลิ่นที่ พระอานนท์คิด เพียงแต่ว่าเหมือนกับกลิ่น เหมือนกัน พระอานนท์ก็เกิดความสงสัยว่ามีอยู่อย่างไรพระเจ้าค่ะ อานนท์ สตรีหรือบุรุษก็ตามในหมู่บ้านหรือในตำบลใด เป็นผู้ถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ เว้นจากปาณาติบาต จากอทินนาทานจากกาเมสุมิจฉาจารจากมุสาวาท และจากสุราเมลัย เป็นผู้มีศีล มีธรรมงาม มีใจปราศจากมลทินคือความตนีอยู่ครองเดือนมีการบริจาค ปล่อยแล้วมีมืออันล้างแล้ว ยินดีในการสละควรแก่การขอ พอใจในการให้และการแบ่งปัน สมณพราหมณ์ในทิศทั้งหลายย่อมสรรเสริญเขาว่า หญิงหรือชายในหมู่บ้านหรือตำบลโน้น เป็นผู้ถึงพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ ว่าเป็นสรณะนะข้อความก็จะละนะ พอใจในการให้และการแบ่งปัน แม้เทวดาก็สรรเสริญว่าหญิงหรือชายในหมู่บ้านหรือในตำบลโน้น เป็นผู้ถึงพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ ว่าเป็นสรณะเว้นขาดจากปาณาติบาตอทินนาทาน กาเมสุมิจฉาจารมุสาวาท และสุราเมรัยเป็นผู้มีธรรมงาม มีใจปราศจากมลทินคือความตนีอยู่ครองเดือนมีการบริจาคปล่อยแล้วมีมืออันล้างแล้ว ยินดีในการสละ ควรแก่การขอ พอใจในการให้และ การ แบ่งปัน นี้แหละอานนท์คันธชาติซึ่งมีกลิ่นไป ทวนลมก็ได้ ท่านพูดถึงกลิ่นคือคุณงามความดีโยม ที่มันมีลักษณะที่มันเหมือนกลิ่นอย่างหนึ่งก็คือว่ามันสามารถที่จะ ขจรไปได้ แต่มันมีความพิเศษตรงที่ว่า คุณงามความดี สามารถที่จะแผ่ไปได้ทั้งทวนลมแล้วก็ตามลมไปทั่วทุกทิศ ไม่ว่าจะเป็นทิศเบื้องบนก็ไปได้นะ พอพูดถึงว่าเทวดาก็ สรรเสริญยกย่อง ถึงเทวโลกนั่น กลิ่นคือคุณงามความดีนะ เป็นอย่างนี้ นั้นศีลเนี่ยก็ถือว่าเป็นกลิ่นอย่างหนึ่งทานก็ถือว่าเป็นกลิ่นอย่างหนึ่งคุณธรรมอื่นใดทั้งหมดทั้งสิ้นถือว่าเป็น กลิ่นอย่างหนึ่งเหมือนกัน ชาวโลกยกย่องสรรเสริญเทวดาก็ยกย่องสรรเสริญพรหมก็ ยกย่องสรรเสริญโยมแต่ว่า คนส่วนมากก็ ทำกันได้ยาก นะโยมทำกันได้ยาก เพราะการเจริญกุศลหรือว่าทำคุณงามความดีมันฝืนต่อ กระแสของกิเลสโยม นะกิเลสมันก็จะชักนำให้ทำในสิ่งที่ไม่ดีไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ ชีวิตไอ้สิ่งไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ชีวิตเนี่ยชาวโลกขยันทำขยันชาวประมงก็ขยันหาปลานะคนกินเหล้าก็ขยันกินเหล้าคนเล่นไพ่ก็ขยันนั่งเล่นไพ่ นะฟังธรรมแค่ชั่วโมงเดียวเนี่ยปวดแข้งปวดขานะเล่นไพ่ทั้งคืนเนี่ย ไม่กล้าบ่น มันมีกิเลสเป็นตัวกระตุ้น ให้ทำอย่างนั้นนะ ความโลภเนี่ยมันเป็นวิตามินชั้นยอดชั้นเลิศอยู่ ทำให้ขยัน มีความต้องการมีความอยากได้ นะ มันก็เลยทำยากนะคุณงามความดีทำยากศีลนี่ก็รักษาได้ยาก หาคนที่รักษาศีลห้าทุกวันนี้เหมือนอย่างกับหาเพชรหาพลอยจะนะโยมนะ หมู่บ้านรักษาศีลห้า หมู่บ้านรักษาศีลห้า บ้านนี้รักษาศีลห้า ก็ติดไว้ แต่ว่า เจ้าของบ้านก็ยังตบยุงอยู่ยังฉีดใบก้อนเขียวยังฉีดช็อกฆ่ามดอยู่อย่างนี้ เขาเข้าใจว่าไอ้การที่รักษาศีลตรงนี้หมายถึงว่าไม่ฆ่าคนบางทีก็ไม่ฆ่าสัตว์ใหญ่ แต่ขึ้นชื่อว่าสัตว์ ทุกชนิดเนี่ยที่มันมีชีวิตเนี่ย ไปฆ่าก็เป็นปาณาติบาตทั้งหมดแหละเป็นความ ทุศีลทั้งหมดนั่นแหละโยม แล้วโทษเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับใคร ใครก็ตามทำเจตนาคิดจะฆ่าคิดจะเบียดเบียน หรือเจตนาที่เป็น อกุศลทั้งหมดบุคคลนั้นจะรับผิดชอบ วิบากผลอันนั้นด้วย รับผิดชอบด้วยตัวเองด้วยนะ ให้คนอื่นรับผิดชอบแทน ไม่ได้เพราะอะไรเพราะเจตนาแบบนั้นถ้าหากว่าไม่เกิดขึ้นกับคนอื่นเนี่ย คนอื่นจะไม่มีสิทธิ์ มีส่วนร่วมกับการกระทำอันนั้นด้วย เราก็ต้องใส่ใจลักษณะแบบนี้ มันก็เลยหายากนะคนที่จะรักษาศีลคนที่เจริญคุณธรรม เมื่อหายากอย่างนี้โยมคุณธรรมเบื้องสูงก็เลยเกิดยากไปด้วย เพราะว่าศีลเนี่ยเป็นประทัดฐานแก่สมาธิสมาธิก็เป็นประทัดฐานแก่ปัญญาแม้แต่พื้นฐานยังหายากแล้วนะ คุณธรรมเบื้องสูงก็ไม่ต้องพูดถึงแล้ว เป็นไปไม่ได้หรอก ใช่ไหมเพราะขนาดกิเลสหยาบๆก็ยังเอาไม่อยู่คุมไม่อยู่ ก็ไม่ต้องพูดถึงสิ่งที่มันมีความละเอียด อ่อน เป็นในลักษณะ แบบนี้ หลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสอย่างนี้แล้วพระองค์ก็ตรัสเป็นคาถานะที่เมื่อกี้นี้อาตมาได้ขึ้นบอกว่าณบุพพคันโทปฏิวาตเมติณจันทนัง ตัคระมัลลิกาวาสะตัญจะคันโทปฏิวาตเมติ สัพพาทิสา สัพปุริโสปวายติ กลิ่นดอกไม้ หาได้ทวนลมได้ไหม ไม่สามารถที่จะเป็นไปทวนลมได้อันนี้ พูดถึงดอกไม้ทุกชนิดนะที่มีกลิ่นหอม กลิ่นจันทร์กฤษณามะลิซ้อนก็ไปทวนลมไม่ได้ ส่วนกลิ่นของสัตว์บุรุษ ไปทวนลมได้สัตว์บุรุษย่อมกระจรไป ได้ทุกทิศ กลิ่นของสัตว์บุรุษในที่นี้ในคาถาท่านยกถึง พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าเราอริยสาวกทั้งหลายรวมถึง บัณฑิตผู้มีปัญญาแม้ปุถุชน ก็ มีชื่อเสียงกระจรกระจายไป อันนี้ก็เป็นคาถาที่ พระองค์ได้ตรัสไว้ใน คันธสูตร ถึงแม้ว่าการรักษาศีลการเจริญกุศลอื่นใดไม่ต้องการคำยกย่องสรรเสริญนะ แต่ในตัวของเขาอะ เขาเป็นคุณงามความดีอยู่แล้วบัณฑิตทั้งหลายท่านจะ สรรเสริญ ในโลกนี้ ก็เป็นประโยชน์เกื้อกูลถือว่าใช้ชีวิต ได้มีสาระเพราะชีวิตอันเนี้ย ว่าโดยเนื้อแท้ของเขานะ ถ้าพูดถึงความเปลี่ยนแปลงความเกิดดับต่างๆเขาไม่มีสาระในตัวของเขาหรอก แต่ถ้าหากว่าเราทำสาระให้เกิดขึ้น คือทำกุศลให้เกิดขึ้นทำศีลกุศลทำศีลให้เกิดขึ้นทำคุณงามความดีให้เกิดขึ้นเนี่ยชีวิตนั้นจะเป็นชีวิตที่ มี สาระทันที แต่ถ้าหากว่าเราตั้งเป้าหมายของชีวิตอันนี้หรือว่ากุศลที่เกิดขึ้นในชีวิตนี้ให้เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์กุศลนั้นก็ถึงความเป็น บารมีแก่เรา นะบางคนชอบนะชอบแบบมีบารมีเนี่ยไปขอบารมีหลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี้ ขอยังไงมันก็ไม่มีหรอก <laughs> เพราะบารมีมันต้องสร้างด้วยตัวเองมันก็คือกุศลนั่นแหละแต่เป็นกุศลที่ปรารถนาความพ้นไปจากทุกข์ไม่ต้องไปขอจากคนอื่นตัวเองต้องสร้างเองการที่หลวงพ่อท่านมีบารมี ที่เรายกย่องนะเป็นคนที่มีบริวารเยอะมีนู่นมีนี่เยอะเนี่ยท่านทำของท่านเองนะโยมนะท่านไม่ได้ไปขอจากใครนะแม้แต่พระพุทธเจ้าของเราก็ไม่ได้ไปขอจากใครนะ ท่านก็สร้างของท่านเองทานบารมีท่านก็สร้างของท่านเองศีลบารมีท่านก็รักษาของท่านเอง ขันติบารมีเมตตาบารมีท่านก็ทำของท่านเอง ไม่ได้ไปขอจากใคร นั้นต้องสร้างเองนะ แต่ถ้าหากว่า เราคิดตรงกันข้ามกับสูตรนี้ล่ะ อันนี้สูตรนี้ท่านพูดถึงกลิ่นที่มันเป็นคันธชาติของหอมนะ ที่ฟุ้งไป ตามลม แต่ถ้าว่าเราคิดตรงกันข้ามนะ คือพูดถึงกลิ่นเหม็นกลิ่นเหม็นเนี่ยก็เป็นไป ตามลมเหมือนกัน แล้วกลิ่นแห่งความชั่ว ก็จะเป็นไปทั้งทวนลมแล้วก็ตามลมเหมือนกันนะโยมนะ แต่ว่าในสูตรนี้เนื่องจากว่าพระอานนท์ได้ปรารภถึงกลิ่นหอมพระเจ้าก็เลยพูดถึง คุณธรรมตั้งแต่ การถึงสรณคมแล้วก็ศีลแล้วก็จาคะเป็นคุณงามความดีทั้งหมดเลยแต่ถ้าเราคิดลงกันข้ามก็คือพูดถึงความไม่ดีความชั่วก็เหมือนกันก็เป็นไปทั้ง ทวนลมแล้วก็ตามลม นะฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนากับ ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านที่มาร่วม ถวายทานในเช้าวันนี้ก็ขอกุศลส่วนนี้จงเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลาย เป็นผู้มีความสุขทั้งในโลกนี้ แล้วก็ในโลกหน้าถ้าว่าบุญบารมีของเราท่านทั้งหลายบริบูรณ์แล้ว ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายจงเป็นผู้เที่ยงแท้ในอันตรัสรู้ธรรมบรรลุถึงมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุสาธุสาธุ